สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ แล้วก็ทุกๆเรื่องราว ทุกๆกำลังใจที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆนะคะ ส่งพลังงานมาส่องพลังงานให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมนะคะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่ดีๆ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ เพราะว่าอะไรที่มันไปต่อไม่ได้เรา move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่ที่เขาเป็นรักแท้จริงๆเขารอเราอยู่นะคะ แล้วก็ ท่านใดนะคะ อยากสมัครสมาชิกนะคะ แปะลิงก์ด้านล่างขั้นต่ำห้าสิบบาทนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะ topic ของเราวันนี้ค่ะ มีคนคิดถึงน้องปุกปุยของเรานะคะ สามสี่นะคะ กับ topic ของเรา สิ่งสุดท้ายในชีวิตของเขาที่ต้องการจากคุณนะคะ คืออะไร ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูน้องกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ น้องปุกปุยนะคะ สีออก แดงๆเลือดหมูนะคะ กับ topic ของเราค่ะ มากับน้องม้ายูนิคอร์นนะคะ สิ่งสุดท้ายในชีวิตของเขาที่ต้องการจากคุณคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่ง ขอไพ่ห้าใบค่ะ สิ่งสุดท้าย ในชีวิตของเขาที่ต้องการจากคุณค่ะ คนกองที่หนึ่ง ขอไพ่ห้าใบ Devil เด็กถือดาบ สามไม้เท้า โอกาส นะคะ คนแดนไกล The Magician Temperance การปรับความเข้าใจ นะคะ สามไม้เท้าคนแดนไกล เขาต้องการติดต่อสื่อสารกับคุณ Devil มันเป็นหมายถึงความแบบ ความต้องการอะ ความต้องการมากๆอะค่ะ ความแบบเรียกร้องภายในจิตใจ ความ crazy ความบ้า นะคะ ฉันต้องการ ความร้อนใจ ความร้อนรน ความโหยหา นะคะ ที่เขายังตัดคุณไม่ขาด เขาคิดถึงคุณมากๆ เด็กถือดาบ การติดต่อสื่อสารพูดคุย เขาต้องการที่จะ ติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณมากๆเลย แล้วก็เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปทางที่ดี นะคะ เหมือนกับว่า Temperance คือการปรับความเข้าใจ คุณกับเขามีการทิ้งระยะห่างกันออกไปนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ขยาย Temperance สิ Strength ออกมาสองใบเลยนะคะทุกคน <laughs> Strength ค่ะ เขารักคุณ เขาตกหลุมรักคุณหมดหัวใจนะคะ เขาตัดคุณไม่ขาด ไม่ว่าคุณกับเขาจะมีอุปสรรคในเรื่องของทางไกลหรือว่าอะไรก็ตามนะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าหัวใจเขาอยู่ที่คุณตอนนี้จะทำยังไงดีนะ คิดถึงเหลือเกิน Strength นะคะ การตกหลุมรักคุณจนหมดหัวใจ ไปไหนก็ไม่ได้ เฝ้าแต่มอง เฝ้าแต่คิดถึง เฝ้าแต่รอคอย เฝ้าแต่ที่จะอยากที่จะมีโอกาส เด็กถือถ้วย เด็ก เด็ก เด็กถือถ้วยคือโอกาส การเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะได้เข้ามาหาคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งสุดท้ายนะคะ มันเป็นความรู้สึกของความหวังนะคะ ความหวังแล้วก็การได้เข้ามาหาคุณ เดวิลอุปสรรคไม่ว่าอุปสรรคในเรื่องของอะไรก็ตาม และเป็น เป็นความหมายของความที่เขา เขาต้องการมากๆนะคะ ความบ้า ความ เครซี่ ความ ความโหยหา ความต้องการที่จะติดต่อสื่อสารพูดคุย ยังไงเขาก็ตัดคุณไม่ขาด เขาต้องส่องคุณแน่ ถ้าคุณไม่บล็อกเขานะคะ เขาต้องส่องคุณแน่ ความคิดถึงคุณยังอยู่ในใจ เขายังเรียกร้อง เขายังต้องการคุณอยู่เต็มเต็มหัวใจอยู่ตรงนี้ จนล้นหัวใจอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่สามารถที่จะหยุดคิดในเรื่องราวของคุณได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่แบบ คิดถึงก็คิดถึงจะบ้า อยากติดต่อ อยากคุยก็อยากคุยจะบ้า อยากที่จะมาหาก็อยากที่จะมาหาจะบ้าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น รอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยระหว่างคุณกับเขาให้มันเคลียร์ ให้มันมีเหตุผล ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงเอยได้ด้วยดี สามไม้เท้าคนแดนไกลนะคะ คนแดนไกลของคนคนนี้ มุ่งมั่นและจริงจังนะคะ ม้ายูนิคอร์นตัวนี้ไม่ยอมถอยง่ายๆค่ะ ไม่ยอมถอยในง่ายๆ รอการเดินทางมาพบเจอกับคุณจะแย่อยู่แล้ว แล้วก็มองอนาคตไปยังระหว่างคุณกับเขาด้วยว่าจะเป็นไปอย่างไร The Magician เขาจะทำ เขาเหมือนกับว่าเขากำลังคิดกลวิธี คิดวิธีอยู่ว่าจะทำอย่างไรดี คนคนนี้เป็นคนฉลาด มีความรู้ แล้วก็มีความสามารถ นะคะ แล้วก็รู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะเป็นไปอย่างไร รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไง รู้จะใช้วิธีพูดวิธีคุยกับคุณอย่างไรนะคะ และ The Magician ถ้าเข้ามาเหมือนประมาณว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันอาจจะนิ่งกันไปแล้วก็ห่างกันไป ทำให้รู้สึกว่า เขาจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รอคอยโอกาสจังหวะดีๆทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะได้ปรับความเข้าใจกับคุณ คุณกับเขามีการทิ้งแล้วก็นิ่งกันไปสักพักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เป็นปีแล้วก็ได้บางท่าน แต่ถ้ามันเกินปีมากเกินไปอาจจะ อาจจะยากที่จะได้มาสานความสัมพันธ์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวตนของ ของคุณด้วยการตัดสินใจ เพราะฉะนั้น Temperance คือการปรับความเข้าใจ พูดคุย ฟื้น ฟื้นฟูความรู้สึกแล้วก็สิ่งต่างๆนะคะ เด็กถือถ้วยคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ หรือว่าจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้ ถ้ามากกว่าเขาจะมีความเป็นเด็กขี้เล่นทันสมัย แต่งตัวดีทันสมัย ดูอ่อนกว่าวัยหรือสมวัย พูดจาฉะฉาน อัธยาศัยดีน่ารักนะคะ พูดเก่งนั่นเอง Strength นะคะ ปิดท้าย ตกหลุมรักคุณจนหมดหัวใจเลย Infinity คิดถึงคุณมากนะคะ คิดถึงมากๆค่ะ แล้วก็โหยหาคุณมากๆเลย มันเป็นพลังงานของการโหยหาความบ้าคลั่งที่ต้องการพูดคุยกับคุณ การมาพบเจอกัน เคลียร์ระหว่างคุณกับเขาให้เดินหน้าต่อไปได้ แต่ถ้าเดินหน้าต่อไปไม่ได้เนี่ย เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะอยากบอกเหลือเกินว่าหัวใจตอนนี้อยู่ที่คุณ หลงรักคุณหมดใจ ให้คุณหมดหัวใจแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้บอกคุณหรือเปล่า หรือว่ายังทำอะไรให้คุณได้รู้สึกว่า ยังไม่ได้แสดงออกกับคุณให้เต็มที่ หรือว่ายังไม่ได้บอกคุณหมดเลยนะคะ ยังคงเหมือนกับว่า มีเรื่องราวทำให้รู้สึกว่าห่างๆนิ่งๆ หรือว่า เอ่อ keep in touch กันเฉยๆเนาะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสุดท้ายในชีวิตของเขาที่ต้องการจากคุณค่ะ คือการเข้ามาพูดคุยกับคุณ เคลียร์เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา แล้วก็บอกว่าฉันรักคุณหมดหัวใจ <laughs> และคุณจะไปต่อในในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือไม่ขึ้นอยู่กับคุณแล้วคนกองที่หนึ่งนะคะ จริงๆจะเปิดไพ่ห้าใบนี่ออกมาเจ็ดใบเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ฟังไว้เป็นพลังงานอะไรดีๆใน topic ของเราวันนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ น้องปุ๊กปุ้ยสีน้ำเงินนะคะ กับ topic ของเราวันนี้มากับน้องม้ายูนิคอร์นนะคะ สิ่งสุดท้ายในชีวิตของเขาที่ต้องการจากคุณนะคะ คืออะไรเรามาดูซิ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สองค่ะ สิ่งสุดท้ายในชีวิตของเขาที่ต้องการจากคนกองที่สอง ขอไพ่ห้าใบ คืออะไรคะ Queen of Swords ตัวตนของคุณธาตุลม คุณเป็นคนที่สวย เซ็กซี่ ดูดี มีเสน่ห์ มีเหตุผล มีความเป็นผู้นำ ชอบแต่งตัว แล้วก็เป็นคนที่ตัดคือตัดจบคือจบ หนักแน่นมากๆ คุณอาจจะตัดจบจากเขามาก็ได้ค่ะ ด้วยความที่ว่าถ้าคุณเคลียร์ใจแล้ว คุณก็เป็นอะไรที่แบบ ตัดจบลงได้ทันที The Hierophant การ commitment โอ้โห การ commitment เลยเหรอคะ การแต่งงาน การจดทะเบียน การเข้าประตูวิวาห์ การเข้าโบสถ์นะคะ การพัฒนาการ การพันธนาการคุณด้วยหัวใจ แล้วก็ ทั้งตัวและหัวใจเลยทีเดียวนะคะ The Hierophant นะ อยากทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันตรงไปตรงมานะ ดูซิได้อะไรอีกนะ หกเหรียญ อยากที่จะเข้ามานะคะ ดูแล support นะคะ แต่งงานหรือว่ามั่นหมายอะไรกับคุณนั่นเอง หกเหรียญเขาคนนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ คนชอบทำบุญ คนชอบช่วยเหลือคนอื่น อัธยาศัยดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย หรือมีบริวารมากมายที่ต้องดูแลที่ต้องจัดการนะคะ เขาอยากเข้ามาเป็นผู้ ผู้ให้ผู้ support คุณนะ Justice อยากเข้ามาขอความยุติธรรมในความสัมพันธ์ The High Priestess ค่ะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกว่าเสียใจ รู้สึกว่าเสียใจแล้วก็ไม่เท่าเทียม รู้สึกว่าร้องไห้ Queen of Wands ตัวตนของเขาเป็นราชาไม้เท้าธาตุไฟ คุณเป็นธาตุลมนะคะ เขามีความเป็นผู้นำสูง มีความอีโก้ มีความ proud เชื่อมั่นในตัวเองสูง ทำงานหนักบ้างาน ทำงานเยอะนะคะ แล้วก็คิดมาก คิดเยอะ คิดหนัก มีเสน่ห์ เท่สูง friendly ดูดี มีเสน่ห์เนาะ มีความเป็นผู้นำ แล้วก็มีเหตุผลนะคะ มองการไกลนะคะ มองการไกลนะคะ อะไรที่คาดคะเนไว้มันก็เป็นไปอย่างที่เขาต้องการ คือเขาเป็นคนฉลาดเก่ง แล้วก็มีความสามารถนะคะ ด้วยมีความเป็นผู้นำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เท่บุคลิกภาพดีด้วย คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดี ลึกลับ มีเสน่ห์ แล้วก็น่าค้นหา ก็เหมือนคุณเหมือนกัน คุณก็เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดี แล้วก็ลึกลับ มีเสน่ห์ และน่าค้นหาเหมือนกัน ต่างคนต่างมีเสน่ห์ ต่างคนต่างลึกลับน่าค้นหานะคะ สวยเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์และหล่อทั้งคู่เลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่แบบ เขา อยากที่จะเข้ามาทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันเท่าเทียมกัน ยุติธรรมซึ่งกันและกันนะคะ อยากเข้ามา support ดูแลนะคะ เป็นหกเหรียญ Justice ก็คือความยุติธรรมความเท่าเทียม เขาอาจจะมีคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิที่สูงกว่าคุณก็ได้ หรือก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์เนาะ อย่างที่บอก เพราะฉะนั้น เป็นอะไรที่ อยากที่จะเข้ามาทำให้ความยุติธรรมมัน ความสัมพันธ์มันคลี่คลาย มันลงตัวจากที่เคยแบบว่ารู้สึกว่ามันซับซ้อน มันรู้สึกว่า มันคาดเดาคนทั้งสองคนไม่ออกเลย ก็อยากที่จะ ให้มันเท่าเทียมและเสมอภาคกัน แล้วก็เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ได้ สามารถเข้ามาทำเป็นผู้ดูแล support คุณได้ นั่นเองนะคะ คนกองที่สอง ก็ตัวตนของคุณก็เป็นคนที่โดดเด่นอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะเคลียร์ตัวเองจบแล้วก็ตัดจบจากเขามา เพราะฉะนั้น The Hierophant หมายถึงการที่จะเข้ามาทำให้คุณกับเขาได้ ได้ ตกลงกันว่าเราเป็นอะไรกันนะคะ เหมือนกับว่าชัดเจนเรื่องของความสัมพันธ์นั่นเอง commitment นะคะ ก็ประมาณนี้ เขาเป็นคนดูดีมีเสน่ห์ค่ะ อย่างที่บอกเป็นคนจิตใจดีนะคะ เขาอยากมาให้คุณ ก่อนอันนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ให้อะไร ยังไม่ได้ดูแล support ตอนนี้ก็อยากที่จะเข้ามาทำอะไรให้มันจริงจัง แล้วก็เข้ามาดูแลคุณ และให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเดินหน้าต่อไปในทางที่ดี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณแล้วนะคะ คนกองที่สองว่าจะเป็นอย่างไร สิ่งสุดท้ายในชีวิตของเขาที่ต้องการจากคุณ อยากที่จะ commitment นะคะ การ commitment การทำอะไรที่แบบมันจริงจังนะคะ มันจริงจังแล้วก็ไปต่อในเรื่องราวความสัมพันธ์ได้นั่นเองนะคะ คนกองที่ สอง การ commitment การดูแล support ยุติธรรมเท่าเทียมกัน สามารถไปต่อกันได้ ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจแล้วว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ฟังไว้เป็นพลังงานนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกน้องปุกปุย สีน้ำตาลนะคะ กับ topic ของเราค่ะ สิ่งสุดท้ายในชีวิตของเขาที่ต้องการจากคุณคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ มากับน้องม้ายูนิคอร์นนะคะ สิ่งสุดท้ายที่เขาต้องการ สิ่งสุดท้ายในชีวิตของเขาที่ต้องการจากคนกองที่สามค่ะ ขอไพ่ห้าใบ เจ็ดเหรียญ สามเหรียญ สองเหรียญนะคะ เขากำลังคิดอยู่ค่ะ เจ็ดเหรียญคือการคิดประมวลผลนะคะ วัดว่าผลที่ออกมาจะเป็นยังไง ถ้าเขาได้เข้ามาพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณ สามเหรียญคือเป็นนักวิศวกร นักออกแบบ นักวางแผน นักพัฒนา หรือว่าระดับผู้นำ หรือว่าเป็นคนคิดมาก คิดเยอะ คิดหนัก ละเมียดละไม จะทำอะไรมีการไตร่ตรอง มีการรอคอยอะไรได้ดี นิ่งและใจเย็น มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุมนุ่มลึกนะคะ สองเหรียญมีความแตกต่าง มีความไม่เท่าเทียมกัน มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เขายังรู้สึกคิดถึงคุณ แล้วเขาก็ส่องคุณแน่ๆ ถ้าคุณไม่บล็อกเขานะคะ เพราะฉะนั้น สามเหรียญคือการพูดคุยปรึกษาหารือในเรื่องราวของอนาคตนะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจ ปรับความ balance ปรับความรู้สึกซึ่งกันและกัน Queen of Cups เขารู้สึกว่าคุณน่ารักมากๆ เขาชื่นชอบในตัวตนของคุณนะคะ The Tower ความกระทันหัน คุณอาจจะได้ Queen of Cups ตัวตนของคุณเป็นธาตุน้ำนะคะ คุณอาจจะได้พบการเข้ามาจีบของเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าการได้ติดต่อสื่อสารกับเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ตัวตนของคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาอะชอบคุณมากนะคะ เขาชอบคุณมากเลย เพราะว่าคุณเป็นราชินีถ้วยผู้ซึ่งเป็นธาตุน้ำ คุณผู้ชายสลับตัวตนนะ คุณเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็จิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ ถามว่าถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ผู้ชายคนนี้คิดยังไงกับคุณ เขาชื่นชอบคุณมาก เขาชื่นชอบคุณมาก แล้วเขาแบบยินยอมคุณมาก คุณน่ารักมากนะคะ แล้วคุณเป็นคนดีมากๆในสายตาเขานะคะ รักคุณหมดหัวใจ รู้สึกว่าคุณก็ยังเหมือนกับว่ายังไม่ ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังลังเลในตัวตนของเขาอยู่นะคะ เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่ลังเลเหมือนกัน คิดมากเหมือนกัน เหมือนกับว่าดูๆเขาอยู่ แล้วก็ ถ้าแต่ว่าถ้าได้ตัดสินใจแล้วคุณก็สามารถตัดสินใจได้นิ่งในแบบฉบับของตัวเองเหมือนกันนะคะ เป็นคนจิตใจเย็นจิตใจดี ชอบธรรมชาตินะคะ แล้วก็อ่อนโยน เซนซิทีฟนะคะ ตัวตนของคุณ แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขายินยอมคุณ เขาชอบคุณมากๆ เพราะนั้นเขาอยากที่จะเข้ามาจีบคุณ ตัวตนของเขาอาจจะเป็นอย่างที่บอกไป แล้วก็เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ อาจจะดูรู้สึกว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดี อาจจะดูเจ้าชู้ อะไรยังไงก็ตามแต่ แต่เขาเป็นคนที่แบบโรแมนติกนะคะ เป็นคนที่โรแมนติก เป็นคนที่เขาอยากเข้ามาจีบคุณ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้รับ message จากเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เวลาที่คุณไม่ได้สนใจอะไรเลยก็ได้นะ หรือว่าการได้เข้ามาจีบแบบไม่ทันตั้งตัว หรือว่าการเข้ามาพบเจอกันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือถ้ามันได้พูดคุยกันแล้ว ปรับความเข้าใจกันได้แล้วค่ะ การมาครั้งนี้อาจจะเป็นอะไรที่เป็นความหวานละมุนแล้วก็โรแมนติกแบบไม่ทันได้ตั้งตัวหรือว่าไปอย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณน่ะ ทั้งชอบด้วยว่าคุณน่ารัก คุณเป็นตัวของตัวเองนะคะ คุณสามารถมีความ พึ่งพาตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเองได้นะคะ แล้วก็หนักแน่นมากๆเลย ที่เขาอยากจะขอคือการได้เข้ามาพูดคุยกับคุณนั่นเอง เขากำลังคิดอยู่ค่ะว่า สิ่งที่เขาจะทำต่อไปนี้ กับอดีตที่ผ่านมาที่เขาทำกับคุณหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันจะเป็นยังไงนะ เจ็ดเหรียญคือการคิด เอ๊ะ ผลมันจะออกมาเป็นไงนะ ถ้าเขาทำแบบนี้ เขาทำแบบนี้มันจะออกมาเป็นยังไงนะนะคะ ใจเย็นนิ่งแล้วก็คิดหาวิธีอยู่นั่นเองนะคะ ที่อยากที่จะปรับ balance ความรู้สึกอะไรก่อนในนี้มันอาจจะยังไม่เท่าเทียมกันนะคะ ยังไม่เท่าเทียมกัน ยังไม่รู้สึกว่ายังไม่เสมอกัน ยังไม่คนนึงอาจจะรู้สึกว่าให้มากเกินไป แสดงความรู้สึกมากเกินไป หรือว่ามันยังขาดขาดอยู่นะคะ เหมือนกับว่ามัน มันยังไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นอยากกลับเข้ามาให้มันลงตัว แล้วมันมีอะไร balance แล้วก็สามารถไปต่อได้ สองเหรียญคือความต่างกันแน่แท้ด้วย ไม่ว่าจะต่างในเรื่องของ อายุต่างกันแดนไกลหรือว่าอะไรก็ตามแต่ แล้วเขาก็ยังคิดถึงคุณ คิดถึงคุณ แล้วก็ยังชื่นชอบคุณอยู่ เพราะฉะนั้นถ้า ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา เขาต้องส่องคุณแน่ เขาต้องดูคุณและส่องคุณในโซเชียลแน่ๆค่ะ คนกองที่สามนะ แล้วก็อยากเข้ามาจีบคุณจะแย่อยู่แล้วนะคะ อัศวินถ้วย ผู้ซึ่งเป็นคนที่โรแมนติกเหลือเกิน แล้วก็อยากที่จะมาแสดงออกเรื่องความรักความรู้สึกกับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสุดท้ายในชีวิตของเขาที่ต้องการจากคุณ คือการได้มีโอกาสเข้ามาจีบคุณ เข้ามาปรึกษาหารือพูดคุยระหว่างคุณกับเขาในเรื่องของอนาคตด้วยกัน อยากจีบคุณนั่นเองนะคะ มันอาจจะเป็นอะไรที่ เอ๊ะ คิดอยู่ทำยังไงดีนะ กล้ากลัวหวั่นไหวนะคะ ว่าจะผลมันจะออกไปยังไง ถ้าจีบแล้วคุณเซ คุณไม่ ไม่ตกลงทำยังไงนะคะ หรือว่าคุณจะตกลง เอ๊ะ ยังไงดีนะคะ มันก็ลุ้นๆอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วล่ะค่ะ ว่าคุณจะโอเคหรือไม่โอเคนะคะ คนกองที่สามก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งสุดท้ายในชีวิตของเขาที่ต้องการจากคุณคืออะไร ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ